สวัสดีวันเก็บงานครับ อ่ะสวัสดีไปยังพี่น้องทุกทุกคนนะครับ ผมที่เขา มาติดตามรับชมนะครับ ในช่อง YouTube ปอนรถไถของผม วันนี้ก็มาส่งหนางานเหมา สองหมื่นแปดพัน บาทนะครับ มือที่หานะครับวันนี้ ครับคือผลงานการแสดงนะครับ หลังจากเฮ็ดแล้ว ขาดินเป็นขาครับพี่น้อง สุดจัดหลายครับ ตอนนี้สร้างเรียบเพิ่นก็ได้ มา เก็บหิมทั้งผีนะครับ เก็บแล้วก็เอาดินมาพักไว้เพื่อกันดินใส่ไหลลงให้เพิ่นนะครับ ตามเจ้าของนาเพิ่นสั่ง เพราะว่ามันเป็นดินทรายนะครับ มันสิไหลลง อ่ะในสิพายางชม หน้างานของเฮานะครับรูปบ่ได้งามบ่ได้ดอกพี่น้อง มันบาดสุดท้ายมันพอหินกับดินดากนะครับ เป็นดินแข็งนะครับ เป็นเป็นก้อนแนวนี้ บ่ค่อยได้เนียนนะครับผม บ่รับประกันนะครับว่าสิหาบ่ แต่ว่าทางผมก็ขอเฮ็ดให้ดีที่สุดเท่าที่สิเฮ็ดได้นะครับ ขอเอาจนสุด ฝีมือที่มีนะครับได้ซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ย งามบ่งามก็ขออภัยครับน้ำมากพอนะครับ มันยังจักจับกล่องก็จับไป เมืองตาดินไปสั่นละครับ ตัวจับน้ำอีก็คือน้ำฝนครับ มันจะได้รู้นะครับ ว่าน้ำถึงหม่องใดบ่ถึงหม่องใด ปีแรกกะ ขอแค่บ่ต่างกันหลายกะ ถือว่าโอเคนะครับให้หน้า เสียมันหาปีหนึงปีเดียวก็เป็นไปยากนะพี่น้อง ตัวนี้ก็เป็นทางขึ้นครับน้ำตนกันหลาย หน้าเป็นขันบันไดนะครับ นี่พี่น้อง ให้นี่คือกันครับ พอขี้หินครับให้นี่ ตอนนั้นก็เอาดินไปฝากถึงมันครับมัน บ่อยากให้ไล่ลงมาผีหลายครับถ้าไล่ลงมาหลายมันสิโตนกันกับไห้นี่หลายนะครับ ตอนนี้ก็เสริมกันเทรอบใหม่นะครับจังหวะมันเป็นผักจังสิ ทีแรกมันต่ำโพดครับงัดทางล่างขึ้นมาดินบ่พอนะครับ ก็เลยเดี๋ยวเอา ไห้นี่มาป่านซอยนะครับหับกัน จังหวะก็เป็นคู่หลอดแนวนี้นะครับนี่ครับคือผลงานการแสดง วันนี้ก็มือที่หาครับ ประมาณ คันเฮ็ดอีดีก็สูสีเครื่องมือนะครับมื้อเช้านี้ข้าคุยโทรศัพท์พี่น้อง ผู้นั้นผู้นี้โทรมา บ่ได้เฮ็ดงานจักเทื่อครับ ลมก็แห้งครับกินข้าวหมองกินข้าวก็ยาก มีแต่ขี้ดินทรายไงกุบถีบอยู่พี่น้องเลย ครับ เดี๋ยวพายางไปชมครับ หน้างานการแสดงของเฮาครับ คุ้มค่าบ่ครับพี่น้อง ครับเงินค่าจ้างนะครับ ก็เฮ็ดให้เต็มที่ที่สุดนะครับผม ทุกหน้างานนะครับที่ ว่าจ้างผมไป ก็มองได้บ่ดีบ่งามก็ติเอาครับก็สิแก้ให้ ภายในมือที่รถอยู่นะครับผม ยังบ่มีปัญหากันทีหลังครับ นี่ตัวนี้เอาดินขึ้นมาฝากถิ่มนะครับ เพิ่นก็บอกให้เก็บให้แต่งนะครับแต่ผมก็เก็บให้เพิ่นเห็นเป็นตะเมืองซื่อๆนะครับ นี่ดินมันเหลือหลายครับเพิ่นว่ากันไหลลงไปรวมหลาย มันสิโตนกันกับไฮล่างหมดนะครับ ก็เลยเดี๋ยวเอามาฝากไว้เทิงครับ วันนี้มันบ่ได้เข้าเลยนะไม่ได้พี่น้องมันสูง มีแต่หินครับ เทิงไปนี่ นี่ก็ แถวอีกแถวหนึงนะครับเพิ่นว่าในเฮ็ดนี่ก็คือต้นไม้ที่เขาล้มลงนะครับ นี่ตอใหญ่ๆพี่น้องเลย เป็นขั้นแดนครับต่อกัน ของหลายของน้องกัน แบ่งกันคนละทงคนละแถวนะครับ ก็หลังจากเฮ็ดแล้วก็สิจับระดับไปเบิ่งอีกรอบหนึงนะครับเพื่อความ สบายใจของเพิ่นนะครับแล้วแต่ เจ้าของนาคือกันครับรายละเอียดก็ เฮ็ดให้แนวนี่แหละครับ ผู้ลางคนมันก็บ่ลำไรผมก็ รอบเดียวแล้วเลยนะครับ ตามสายตา แต่ว่า บางคนมันก็อยากได้เป๊ะนะครับอยากให้มันดีที่สุดตามเงินที่มันจ้างมาคือว่านะครับ ใครจ้างไว้ก็จะได้ดีนะพี่น้อง นี่แถวต่อไปก็เอาไว้ปีหน้าปีไหนจังเฮ็ดอีกเพิ่นว่า ขาประจำนะครับเพิ่นก็จ้างผมปีที่สองนะครับเอา เมื่อยย่างพี่น้องไว้พบกันใหม่ อี พี หน้าครับ สวัสดีครับผม